ดอบลิชแอปพลิเคชันแอปช้อปปิ้งและขายสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวรวมรวมสินค้ามากมายทั้งองาหารเสริมเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณความงามและเครื่องสำอางมากกว่า50แบรนด์ที่เราคัดสรัมาเป็นอย่างดีแถมยังสามารถสร้างไรายได้ให้กับคุณด้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า การรโโปปมแอพลิเคชันเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วอัปเกรดสถานะจากคัสโต m e r เมอร์เป็นพาร์เนอร์ร่วมกับเราด้วยวิธีที่ไม่ยุ่งยากมีรายได้หลักร้อยถึงหลักร้านได้อย่างถูกกฎหมายถอนเงินค่าคอมมิชชั่นแบบเรียลไทม์ภายใน,นหนึ่งนาทีได้รับมาตรฐานการผลิตการันตีใบรับรองจากหน่วยง,งานร,ออรัฐสคบและกระทรวงพาณิชย์ รับตัวแทนแบบไม่สต็อกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ทั้งในไทยและเอเชียสมัครฟรีผ่านแอปพลิเคชันดอปริดดาวน์โหลดเลยที่ a p p Store, g o o g l e p l a y และ App Gallery